วิวดีมากเลยนะทุกคนฝั่งนู้นยังเห็นหมอกจากภูเขาอยู่เลยนะเอาจริงๆโลมานี่ขยันโชว์ตัวกว่าปลาอื่นๆเยอะเลยนะทุกคน นะครับอันนี้ก็เป็นฉลามเนาะ ไม่แน่ใจว่าฉลามอะไรนะเป็นซาเมโนนาคามานะนี่ น้องอยู่ในตู้พอเป็นสถานีต่างจังหวัดแล้วดูยากเหมือนกันนะว่าแบบทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ย คือไปแบบเฉียดฉิวมากๆอันนี้คือเราเดินมาในจุดที่แมวน้ำเขาอยู่เนาะนี่ เป็นทางเดินอย่างนี้เลยนะ โอ้ตรงนี้มีที่หลบฝนนะทุกคนทำดีอยู่นะ แล้วก็มีขายเครื่องรางตรงนี้อีกด้วยนะทุกคนเผื่อใครแบบ อยากเปลี่ยนใจอยากซื้อเพิ่มอะไรอย่างนี้นะ โอ้อันนี้เขาอยู่ตรงนี้ทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ ซื้อเครื่องรางนะ ไม่รู้ว่าล้มเท่าไหร่นะคนแต่ว่าซื้อที่อื่นน่าจะถูกกว่านะ โอเคเรากลับมาที่จุดทางเก่าแล้วนะครับเราก็จะเดินกลับไปที่ทางเดิมนะมันจะไปเชื่อมกับถนนคนเดินเล็กๆนั่นหนึ่งนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยเขาใส่สูทใส่สีดำมา งานบริษัทหรือว่างานศพก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน วิวดีมากเลยนะทุกคนฝั่งนู้นยังเห็นหมอกจากภูเขาอยู่เลยนะ ภูเขาสวยจริงนะทุกคนเห็นหมอกอะไรเงี้ยสมกับเป็น จังหวัดที่ธรรมชาติเต็มเปี่ยม นี่เราก็มาถึงทางกลับนะทางกลับตอนไปถึงรถบัสเนี่ยมันจะมีอีกทางหนึ่งนะขาไปเราจะเดินมาจากฝั่งนู้นใช่ไหมล่ะทางนู้นแต่ว่าขากลับเนี่ยเราจะเดินเข้าทางนี้นะอันนี้เป็นถนน feel แบบ ย่านเมืองเก่าเนาะไว้ขายพวกของขึ้นชื่อประจำมิเอะเนาะแล้วก็ พวกร้านอาหารเก่าๆให้มันมี feel แบบเก่าๆนิดนึงเนาะแบบวินเทจวินเทจ อ๋อทุกคนอันนี้คือถนนโอคาเกะโยโกโจนะเป็นถนน ย่านเมืองเก่าของที่นี่นะมิเอะเนาะ ก็จะได้กลิ่นอายเมืองเก่ามากๆเลยนะทุกคนแบบทรงแต่ด้านในร้านค้าเนี่ยคือเขาแต่งใหม่นะ นี่ ก็มีอาหารมีอะไรเนาะจริงๆผมก็อยากแวะกินอาหารที่นี่นะแต่ว่าแบบเวลาเราไม่ทันเนาะ ใครจะซื้อของฝากอะไรที่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าใครไม่ชอบแบบว่าคนเยอะๆแบบเกียวโตหรือว่าอะไรพวกนี้ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยมาที่นี่ผมว่าก็ไม่แย่นะแบบเดินสบายๆคนไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็ถนนนี้นะจะยาวประมาณแบบ สองถึงสามร้อย เมตรนะไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะทุกคนให้เดินแบบ พอหอมปากหอมคอกันนะ รองเท้าผมนี่ฉ่ำหมดนะตอนนี้ จริงๆผมก็อยากซื้อของฝากของมิเอะนะแต่ว่า กระเป๋าผมเต็มแล้วอะ ว่าอยากซื้อขากลับมากกว่าแฮะ เดี๋ยวไปซื้อที่สถานีรถไฟดีกว่านะ พรุ่งนี้เราก็ยังอยู่มิเอะนะทุกคนเราก็สามารถไปซื้อพรุ่งนี้ได้เหมือนกันนะทุกคน เออใช่ถ้าเป็นที่มิเอะเนี่ยกุ้งเขาก็เด็ดนะทุกคน โอ้ น่ากินอยู่นะ แต่พอฝนตกแบบนี้แอบเดินยากนิดนึงนะทุกคน ทุกคนหาร่มใหญ่ๆมาดีกว่านะถ้ามาญี่ปุ่นช่วงที่แบบฝนตก <laughs> โอเคทุกคนเราก็มาถึงสถานีอิเซ ชิอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปโทบะเนาะแต่ว่า เอ่อตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยปิดห้าโมงก็จริงแต่ว่าเข้าครั้งสุดท้ายคือสี่โมงแล้วตอนเนี้ย คือไปแบบเฉียดฉิวมากๆผมไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะก็เอาเป็นว่าถ้าเราเข้าได้เราก็จะเข้านะถ้าเข้าไม่ได้เราก็ <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนก็เดี๋ยว พอดีว่ารถไฟมันเวลามันเหลื่อมกันเยอะเกินนะก็เลยทำให้เราช้า แล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยก็ทำให้อะไรๆช้าหมดเนาะอืมก็เป็นว่าถ้าทุกคนจะไปที่โทบะทุกคนก็สามารถขึ้นคินเทสึไลน์ต่อได้เลยนะ เพราะตัวคินเทสึไลน์เนี่ยจะวิ่งจากอิเซชิไปโทบะได้เหมือนกันนะทุกคน
よんばん乗り場の電車はじゅうごじごじゅういっぷん発、賢島行き。
เรามาถึงโทบะแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้เป็น น่าจะสี่สิบแปดนะ เรามีเวลาสิบนาทีให้ไปถึงที่ นั่นเนาะก็เป็นว่าเราต้องรีบไปแล้วนะทุกคน ชึบ ทุกคนเราได้ตั๋วมาแล้ว เรามาตอนเราเกินเวลามานิดหน่อยแต่เขาให้นะทุกคน โอเค เกือบไม่ทันนะทุกคน中は写真とか大丈夫ですか？ありがとうございます。โอเคเราโอ้ย เราน่าได้ถึงห้าโมงนะทุกคนเราก็เดินได้แบบเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็ไป ก็ถือว่าถ้าถามว่ามันคุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปไหมก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าอย่างว่าเราต้องการมา ดู อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้มีล็อกเกอร์ด้วยนะทุกคน เราจะฝากของได้หรือเปล่านะ โอ้ทุกคน สวยอยู่นะ โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของใน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนาะที่นี่เขาก็จะเด่นเรื่อง sea lion เนาะสิงโตทะเลอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็พยูนอะไรก็มีนะเพนกวินก็มีนะทุกคน ก็เขาจะมีทางบอกไปว่าอยากไปดูอะไรนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ ทางฝั่งนี้ของผมก็จะมีพวกของที่ระลึกอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ก็เดี๋ยวเรายังมีเวลาอยู่นะเรารีบๆเดินทุกจุดก็น่าจะพอได้อยู่ไหมนะ อันนี้ก็สวยอยู่นะทุกคนดู ก็เดี๋ยวเราไปดูตัว sea lion ก่อนนะไม่แน่ใจว่าแบบต้องแบบจองคิวดูหรือว่าเขามีให้มันเดินเล่นอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ โอ้เห็นแล้วนะทุกคนดู คือเรามาตอนเรามันนอนพอดีอะ ไม่ <laughs> ได้มาตอนมันแสดงนะทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนมาตามเวลาเนี่ยมันก็จะมีแสดงของเขาเนาะอะไรอย่างนี้เผื่อทุกคนสนใจก็ ถ้าคนชอบด้านพวกพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่แล้วแนะนำให้มาก่อนเวลา กว่าผมสัก สองสาม ชั่วโมงก็ดีนะทุกคนโอ้ทุกคนตรงนั้นเหมือนเขาจะมีให้เดินทะลุอุโมงค์อะไรด้วยนะน่าสนใจมาก อันนี้คือเราเดินมาในจุดที่แมวน้ำเขาอยู่เนาะนี่ เป็นทางเดินอย่างนี้เลยนะ แต่จริงๆแมวน้ำมันจะว่ายอยู่นะแต่เขาดันนอนอยู่นะทุกคน ทำทำดีนะทุกคนแบบทำแปลกอะแต่ว่าแบบ เสียดายที่เราไม่ได้มีเวลามาดูนานขนาดนั้นนะ ทำแบบน่ารักอะเหมือนเราได้มาอยู่ในแทนที่เราจะนั่งดูอยู่ขอบๆใช่ไหมเราก็ได้มาเจอน้องอยู่ เดินว่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่วัน <laughs> วันนี้เขานอนแล้วนะ <laughs> ต้องทำใจ น้องนอนอยู่ และก็ในส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็ยังมี ปลาอีกหลายชนิดเลยนะให้เราได้แบบดูกันนะ แล้วก็มีโซนที่เป็นแบบว่าซากฟอสซิลด้วยเนาะของปลาอื่นๆอะไรอย่างงี้เนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นฉลามเนาะ ไม่แน่ใจว่าฉลามอะไรนะ เป็นซาเมโนนะคามานะ นี่ น้องอยู่ในตู้ ใหญ่นะ ใหญ่ถือว่าใหญ่เลยนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ประเทศไทยสักเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าแบบถ้าเทียบกับไทยแล้วมันจะต่างกันเยอะไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ไทยแล้วแบบมันมีอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ โอ้มีโลมาด้วยนะทุกคน เอาจริงๆโลมานี่ขยันโชว์ตัวกว่าปลาอื่นๆเยอะเลยนะทุกคน ดูสิว่ายวนแบบ เดี๋ยวผมจะพาดูเนี่ยพวกปลาหลักๆที่เขามีที่นี่เนาะที่เป็นเด่นๆของเขาเนาะก็พวกแบบโลมาเอ่อไลออนซีแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพนกวินด้วยอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เอาจริงๆมาเดินที่นี่ก็เหมือนได้ ซักรีดตัวเองก่อนนะตอนนี้ตอนแรกเปียกมากเลยนะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว ฝนตกทั้งวันเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกอยู่แล้วนะพยากรณ์อากาศผมก็ทำใจไว้แล้วล่ะว่าจะเจอฝน แต่ก็ยังดีที่เราสามารถมาได้ทุกที่ตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ประเทศไทยไม่ค่อยมีใช้คำว่าไม่ค่อยมีก็น่าจะเป็นแนวแบบว่าเพนกวินอะไรอย่างงี้เนาะเพราะเป็นเมืองไอ้นี่แต่ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยที่มีเพนกวินก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นนำเพนกวินรู้สึกว่าจะนำเพนกวินเข้ามาจากต่างประเทศเนาะ ที่นี่ก็อาจจะนำเข้ามาเหมือนกันนะก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่นี่ก็คงไม่มีเพนกวินเหมือนกันนะทุกคนแต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปดูอีกเพนกวินกับพยูนมั้ง อืมไปดูอีกสองตัวกันนะครับ ที่นี่เขามีตัวนาคด้วยนะทุกคน ผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวนาคจริงๆนะ อยู่ไหนวะ รู้สึกน้องจะอยู่โซนนอกนะทุกคน อืม คนเยอะเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเปิดให้ เป็นรอบๆเข้าไปดูน้องหรือเปล่านะ อืมใช่รู้สึก รู้สึกน่าช่วงนี้จะฮิตเป็นพิเศษนะเพราะว่า <laughs> ด้วยออนไลน์ด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็เราแบบคลิปน้องอะไรมันน่ารักด้วยเนาะ ไม่รู้เราจะได้ดูปะเนี่ย โอ้ แถวยังยาวเลย เราจะได้ดูก่อนหมดเวลาไหมเนี่ย เหมือนจะเข้าไปดูไม่ได้แล้วนะทุกคนตัวหน้า เราไปดูพยูนก่อนดีกว่าใช่พยูนปะ mermaid สีนะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ใช่พยูนปะพอดีผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสัตว์น้ำเท่าไหร่นะ เรามาถึงโซน กลุ่มเพนกวินแล้วนะทุกคน ส่วนนากนี่เขาปิดไม่ให้เราไปดูแล้วนะทุกคนแอบเสียดายนิดนึงเนาะเพราะว่ามันคนมันต่อคิวเยอะจนแบบเขาปิดวันนี้แล้วอะ เพนกวินอยู่โซนนอกเหรอเนี่ย ขยันทุกตัวเลยนะที่นี่สมแล้วที่เป็น ปลา สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ <laughs> หมายถึงว่ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะซึมซับวัฒนธรรม ขยันทำงาน อันนี้หยอกเล่นนะทุกคนไม่เกี่ยวนะ <laughs> โอเค ผมคิดว่ามันแพนกวินหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเราเห็นนากนิดนึงด้วยนะทุกคน โอเคนะครับเราก็ได้มาดู ทุกตัวที่เป็นตัวหลักๆของพวกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะที่มาเวลานี้แล้วเรายังสามารถมาดูได้ครบนะครับเพราะจริงๆแล้วจริงๆเขาน่าจะไม่ให้เข้าแล้วนะเพราะมันเกินสี่โมงอ่ะที่นี่ปิดห้าโมงก็จริงแต่ว่าเข้ารอบสุดท้ายคือสี่โมงนะทุกคน โอเค โอเคนะครับทุกคนก็เราก็ให้ดูโดยภาพรวมของที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาที่โทบะ ที่อยู่ในเป็นเหมือนเขตโทบะที่อยู่ในจังหวัดมิเอะได้นะครับค่าเข้าของ เอ่อตัวอควาเรียมที่นี่เนี่ยสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย เยนนะครับ โคตรแพง แต่ว่าสำหรับใครที่มีความสนใจด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแบบมันค่อนข้างมีหลากหลายแล้วก็ครอบคลุมเนาะที่เราแบบตามปกติที่แบบตามอควาเรียมที่เราอยากจะดูอยู่แล้วอะเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอควาเรียมที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงแล้วก็อยากมาเห็นของจริงเนี่ยมาดูที่นี่ได้นะครับ โอเคครับหลังจากนี้ผมก็จะไปที่โรงแรมที่พักกันในวันนี้ซึ่งผมจะกลับไปที่อิเซชิเพราะว่าที่พักที่เราอยู่ตอนในวันนี้เนี่ยที่ผมจองไว้เนี่ยจะอยู่ที่อิเซชิเนาะก็เราจะพักที่อิเซชิกันหนึ่งคืนนะครับแล้ววันต่อไปเราค่อยไปที่ต่อไปกันนะครับไปกันเลย โอเคครับหลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับไปสถานีรถไฟ เจ อาร์ โทบะนะครับโทบะเอคิก็จะต้องเดินไปประมาณ เอ่อเจ็ดร้อยเมตรเนาะก็จริงๆตอนมาเนี่ยผมก็เดินมานะแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะเพราะผมรีบมาเกิน ก็เราก็จะเดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะแล้วพอถึงสถานีโทบะเอกิเนี่ยเราก็สามารถ เอ่อ นั่งรถไฟกลับไปที่ เอ่อ อิเซะอิเซะ station ได้เลยนะฮะ โอเคครับทุกคนแล้วก็มาถึงสถานี เอ่อข้างๆกับอิเซชิเนาะซึ่งเราก็จะพักกันที่นี่เนาะจูยามาไดนะ โอเค ก็เอาเป็นว่าเราเดินไปที่โอ้โหหนาวมาก คือพอฝนตกทั้งวันแล้วแบบชื้นมากทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมพักอยู่ที่เอ่อ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกันนะครับ มันลงท้ายด้วยคำว่าโซลาเนาะเป็นที่ที่ดีมากๆ เดี๋ยวผมขึ้นภาพมาให้ตอนแรกก็เป็นรูปแบบโรงแรมแบบว่าเป็นเกสต์เฮาส์เนาะให้ แบบในห้องหนึ่งจะมีอยู่สี่คนเนาะแบบแชร์ห้องกันนะ แต่ว่าทุกห้องทุกเตียงเนี่ยจะมีม่านกั้นเนาะก็คือเราจะไม่แบบ ยุ่งพื้นที่ส่วนตัวกันเนาะแล้วก็มีล็อกเกอร์หยอดเหรียญให้แล้วก็บริการที่นี่เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีแบบ จักรยานให้ฟรีสองชั่วโมงอะไรอย่างงี้เนาะให้เช่าไปอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ พื้นที่เนี่ยก็มีร้านซักรีดอยู่ไม่ไกลเนาะราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับร้านซักรีดแต่ว่าที่นี่เนี่ยจะไม่ได้มีอาหารอะไรให้แต่ว่าที่นี่มีครัวให้นะครับให้ทำเองแล้วก็ เอ่อเขาจะมีหนังสือบอกว่าแถวนี้มีร้านอะไรบ้างเนาะแล้วก็บอกคำแนะนำวิธีการอะไรต่างๆ พวก Facility พวกไดร์เป่าผมหรือว่าห้องน้ำหรือว่าผ้าเช็ดตัวอะไรเขาก็มีให้หมดนะครับ ก็เป็นอีกที่ที่ผมค่อนข้างจะแนะนำมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครมาที่มิเอะแล้วอยากจะเที่ยวแถวอิเซะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะแบบจะเลือกที่พักที่ไหนเนี่ยผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ชื่อไว้ให้นะครับ ก็ทริปในวันนี้ของพวกเราก็จบไว้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปต่อกันใน day ทูนะครับมิเอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ อีกเมืองหนึ่งซึ่งจะเป็นในส่วนของปราสาท เอ่ออิงะอุเอโนะแล้วก็เป็นปราสาทพวกนินจาอะไรพวกนี้ครับมิเอะในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นอีกอีกฟากหนึ่งนะครับ เพราะว่ามิเอะเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบแนวลากลงมาอย่างนี้เนาะคือพื้นที่มันจะค่อนข้างไม่ได้กว้าง แต่ว่าพื้นที่มันจะห่างกันไกลเนาะมันจะเป็นแนวยาว เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราไม่สามารถเดินทางไปถึงตรงนั้นได้ เราก็เลยแบ่ง สถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นเนี่ยไปเป็น day ทู กันนะครับ ซึ่ง พอหลังจาก day ทู เสร็จแล้ว day ทรี เราก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดนารากันนะครับ ก็เป็นจังหวัดที่ดังอีกจังหวัดหนึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ หลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินชื่อกันมาอยู่แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราไปต่อกันใน day ทู กันเลยนะครับ